สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอรีวิว Xperia Z2 Tablet ในเรื่องความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นของเขานะครับ ก็ Xperia Z2 Tablet ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบแปด ซึ่งสามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Xperia Z2 Tablet ตัวนี้กันน้ำได้จริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาลงไปจุ่มน้ำนี้ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าพอร์ตรอบเครื่องทั้งหลายของเขาและนั้นปิดสนิทแล้วหรือเปล่า เพราะว่าถ้าปิดไม่สนิทก็น้ำอาจจะซึมเข้าไปได้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาลองกันน้ำกันเลย ก็ลองจากให้น้ำกระทบเขาดูก่อนนะครับ ก็ดิ้นไปดิ้นมาแต่ว่าก็ไม่มีอะไร ยังทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจุ่มน้ำกัน โดยก่อนจุ่มน้ำเดี๋ยวผมจะลองเปิด เอ็ม วี ไว้สักตัวหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ลงน้ำกันเลยดีกว่า อ่า นี่ครับ แม้จะลงไปในน้ำแล้วแต่ว่าวิดีโอก็ยังคงจะเล่นต่อไปได้ ไม่มีท่าทีว่าจะช็อตไปหรืออะไรไปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำแล้วเราจะแตะอะไรไปเขาก็จะไม่รับรู้ แล้วก็เท่านั้นเองครับเนี่ยครับขึ้นมาก็ปกติครับ เสียงก็ยังดังอยู่ ก็ขอจบวิดีโอรีวิว Xperia Z2 Tablet ในเรื่องความสามารถในการกันน้ำของเขาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ